สวัสดีผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะมาอู้มาจ๋าเกี่ยวกับอาชีพก่อนตี้จะเฮาเกษียณนะครับ นั่น ต๋อนนี้ก็ต้องวางแผนนะครับ ว่าหลังจากเกษียณต๋อน 60 ปี๋ เฮาจะทำอาชีพหยังดีเนาะ จากก๋านตี้เข้าไปส่งเสริมอาชีพในชุมชน เฮาก็จะมองเห็นว่า ในส่วนของป้ออุ๊ยแม่อุ๊ย เปิ้นส่วนมากเปิ้นเป๋นเกษตรเนาะ เปิ้นบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องของอาชีพหลังเกษียณอยู่แล้วนะครับ แต่กลุ่มตี้เป๋นอาชีพตี้เป๋นอาชีพประจ๋ำ ทำงานประจ๋ำ ตี้มียศถาบรรดาศักดิ์อะหยังต่างๆ นะครับเนาะ ต๋ามโรงงาน ต๋ามหยังต่างๆ นะฮะ เพราะฉะนั้นเฮาต้องมีวันเกษียณนะครับเนาะ ถ้าเกิดเฮามาเริ่มหลังจาก 60 ปี๋ไปคงจะบ่ดีนะครับ ต๋อนนี้คือจากก๋านตี้ศึกษาในชุมชนก็พบว่าอาชีพตี้น่าสนใจ๋คืออาชีพก๋านทำเลี้ยงผึ้งโพรงนะครับ ต๋อนนี้เฮาก็ได้นำเอาไม้ เศษไม้เศษเหลือตี้เป๋นโพรงนะครับ ตี้อยู่ในชุมชน นำมาใจ๊ในก๋านตี้จะผลิตหื้อเป๋นโก๋นผึ้งหรือว่ารังผึ้งนะฮะ โดยต๋อนนี้เฮาก็ได้เฮียนฮู้กับภูมิปัญญาชุมชนกับป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยตี้วิทยาลัยฮอมผญา และก็พยายามถ่ายทอดองค์ความฮู้ต่างๆ ไปตี้โรงเรียนผู้สูงอายุตี้อยู่ในชุมชนนะครับเนาะ หรือว่าในพื้นที่ตี้เฮาประเมินละ ฮู้สึกว่าเปิ้นชอบนะครับ ถ้าเกิดเปิ้นชอบ เฮาก็มีแฮงมีก๋ำลังใจ๋ตี้จะเข้าไปสอนนะครับ ต๋อนนี้ก็ทีมป้ออุ๊ยนะฮะ เปิ้นก็ได้วางแผนแบ่งหน้าตี้อะหยังกั๋นต่างๆ นะครับ มีก๋านเนี่ย ก่ำลังตกแต่งอยู่นะครับ อันนี้เป๋นโก๋นไม้ต๋าลนะครับเนาะ อันนี้ก็วัดฝาปิดบนล่างนะครับ อันนี้เฮาก็จะเป๋นก๋านทำตี้ ก๋านสร้างโก๋นผึ้งมันต้องมีความหลากหลายนะครับเนาะ ต้องมีความหลากหลายในเรื่องของก๋านทำนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องฮู้จักใจ๊ทรัพยากรตี้มีอยู่ในชุมชนนำมาใจ๊หื้อเกิดประโยชน์สูงสุดเลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเป้าหมายในก๋านตี้จะขยายเครือข่าย ขยายจ๋ำนวนปริมาณของโก๋นผึ้งของวิทยาลัยฮอมผญา ก็ต้องทำเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะเนาะ บ่อั้นเฮาจะบ่เกิดก๋านเฮียนฮู้ หรือว่าบ่มีก๋านขยายจ๋ำนวนของปริมาณของน้ำผึ้งในปี๋หน้านะครับ อันนี้ก็ตกแต่ง อันนี้เป๋นงานฝีมือ อันนี้เป๋นตังในนะครับ ตกแต่งเรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็เป๋นฝาตี้เฮาปิดด้านบน อันนี้ถ้าจะยังบ่จับพอดีนะครับ เฮาต้องมีก๋านตกแต่ง ใจ๊มีด ใจ๊ฟ้า ใจ๊มุ้ยอย่างเนี้ยเนาะ มาจ้วยในก๋านทำ อันนี้ก็ป้อหลวงศักดิ์เหมือนเก่านะครับ ก็ใจ๊จิ๊กซอว์ตกแต่ง เพราะฉะนั้นในทีมงานของวิทยาลัยฮอมผญาเนี่ย ผมก็ต้องยอมรับว่า เป๋นทีมงานตี้มีคุณภาพ มีความเก่งด้านงานไม้ งานเหล็ก งานอะหยังต่างๆ นะครับ ซึ่งถือเป๋นสิ่งดีนะครับ ถ้าเฮาจ้วยเหลือกั๋น ทำงานกั๋นเป๋นทีม แบ่งเบาหน้าตี้กั๋น มีความเสียสละ มีความเอื้ออาทรต่อกั๋นนี่ ทำงานม่วนแน่นอนนะครับ วันพูกเฮาวางแผนตี้จะเข้าไปตัดไม้ ตัดตอก ตัดมะม่วง อะหยังต่างๆ ครับ อันนี้ก็เจาะฮูนะครับ นี่ก็เปิ้นก็มีต๋ำฮาของเปิ้นนะครับเนาะ ในก๋านเจาะฮูนะครับ อันนี้ก็เป๋นป้อบุญนะครับ เจาะฮูตี้เป๋นโก๋นตาล อันนี้หลังจากตี้เฮาทำเสร็จก็จะเป๋นลักษณะนี้นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ แล้ววันนี้เฮาก็ได้เอาโก๋นผึ้งไปส่งตี้เจียงคำเรียบร้อยแล้วนะฮะ เฮาได้ส่งเข้าไปนะฮะ อันนี้ก็จะเป๋นตั๋วอย่างในก๋านเก็บน้ำผึ้งตี้อำเภอเชียงคำนะครับ นี่ ใจ๊วิธีก๋านหยดเลยนะฮะ นะ ทำง่ายๆ นะครับ ชุมชนทำได้ง่ายๆ ใจ๊ทรัพยากรตี้มีอยู่ในชุมชนก็สามารถทำหื้อป้ออุ๊ยแม่อุ๊ยมีรายได้ตี้เกิดจากก๋านตี้ใจ๊ทรัพยากรตี้อยู่ในชุมชนมาเป๋นแหล่งเฮียนฮู้ แล้วก็สร้างรายได้สร้างอาชีพ สำหรับวันนี้ก็คงขอจบสั้นๆ แค่อี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ